สาวครูสีเจียวจีนายหรือว่าจีโปมนี่เอาไว้ให้น้องๆไว้จำยามมื้อเช้า มีแฮงเฮ็ดงานอาหารมาแต่บ้านเฮา ตำกุ้ง โคตรเป็นตาแซ่บเลยผักสลัด
กินกาแฟด้วย
อันนี้ก็คืออ่อมขี้เหล็ก
เราจะใช้ช่องไหมล่ะ
อิมพอร์ตมาแต่ลาวพี่น้องเอ้ย สาวลาวก็ยังมาเฮ็ดคือเก่าตามทำหน้าที่เนาะ อีพี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนามื้อนี้มาเบิ่งพี่น้องว่าสาวครูใดยังมาอันนี้น้องสาวอีกคนหนึ่ง
แต่ว่าอันนั้นพวกเป็นจะเอาแล้วนะจ๊ะ ไม่เป็นจะเอาแล้ว
สบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี
อันนี้น้องสาวติดสาวครูไว้นี่ อีกคนหนึ่ง
อันนี้ คนหนึ่ง
นี่ฮะอันนี้เห็นเรื่อยๆแล้วหลายคลิปแหละ สองคนนี่หลังจากกี่มาหาน้องสาวนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ซื้อทุเรียนมา กิน
ได้แบบไร
สองหน่วยได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยพี่น้องอันนั้นหมากหนึ่งอันนี้ก็อีกหมากหนึ่งชิมมึงดู
เอาไปบ้านละมาบ่
ชิมมือปอกสาวไทยปอกทุเรียนกับสาวลาว รวมตัวกันเป็นอะไรเป็นตะกินอยู่บ่
แป๊บเดียวนึง
รูปๆ
ไป ลบไป
สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
อืมมีนี่ด้วย
พี่น้องจุ๊บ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 
ได้หลาย
จุ๊บจุ๊บ เอฟ ซี มาเบิงมาเบิงยายนี่กินข้าวกับหยัง
หมกปลา
หมูปลานี่ ทุเรียนเขามากินนี่เบิงของฝากมาแต่ลาวพี่น้อง หลังจากที่ว่า หาน้องอีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งของฝากเต็มเต็มแบบว่าอันนี้ มีหยังแน่อ่ะยาย
อันนี้อหยัง
บัวอันนี้เขาซื้อมาอันนี้ซื้อมาบนนับกะยา
ไข่ลูก
นี่ไข่ลูกไข่ลูกเวียดนามจ้าแล้วก็มีหยังอีกอันนี้กระถอนออกมาแต่เฮือนนั่น มีหยังเอ้
ม่วงกวน
นี่สาวครู ใครเห็นสาวครูได้สดเนาะเงือดแห้งว่ะแต่ละมือเห็นแต่สาวครูอัน
ม่วงกวนแบบไร
เฮ็ดม่วงกวน
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกจ้า โอ้โอเต็มม่วงกวนนะฮะ
อันนี้อะไร
เฮ็ดเฮ็ดเพาะถุงหนึ่ง
เห็ดเพาะ
นี่
เห็ดเพาะ อันนี้กุ้งเอามาเห็ดกิน
กุ้ง
นี่เนื้อไอ้ตัวอยากกินเนื้อ
เอาอันนี้เขาซื้อในตลาด มีหยังอีกว่าของฝากมาแต่บ้านเฮา นี่ขี้เหล็กนี่เฮาสิมาออมขี้เหล็กเอามาแช่เนี่ยออมขี้เหล็กแต่ยายกันเลยบัดนี้ฮะนี่
เอาแซ่บไปเลยบ่
บ่แล้วแกงบ่นี่กระดูกหมูอันนี้เอา ผักอีติ๋ว อืมเบิ่งแช่จัก
สามสี่
อืม อุ้ยสองถุงก็พอแห้งแหละ กินอีกินกินเบิดบ่สองถุง
มันจะบริแบ่งให้ยายแดงบ่ แกงให้เราเลยขนาดข้าวเปียกเรายังบ่มีเวลาเสร็จ
แกงสองถุงก็บ่กหลายเด้อค่ะเอาเอาเป่งใส่พร้อมนี่พี่น้องแม่เป่งอัน
เตียงเบิดแล้วแบ่งให้ยายแดงแบ่งให้ยานำ แกงเบิดเลย
นี่พี่น้อง อันนี้ผักติ๋ว โทษทานบ่เอาขากล่องมาพี่น้องเอ้ย
มีแต่แบ่งเฮ็ดให้เรา
จักดีบ่ดีโทษทานที่บ่ได้เอาขากล่องมาจักสิโทษไผ
ม่วงกวนหลาย
<coughs> หอบมานี่ หอบมานี่ก็
อันนี้หมูก็
เวิงเวิงเป็นยังอยู่บ่วะ
บ่เป็นหยังหรอก
พิสูจน์ บอกจะ นี่ อุ้ยยังงามอยู่ยังงามอยู่นี่พี่น้อง
น้ำแห้งโอ้จะดีบ่สูง
บอกจะซื้อยังว่าอยู่
บ่ซื้อมา
ลูก นี่ยังหวายยังหวายสิซาคูสิออมเอาเซเซไว้บ่
ไว้ จะสิออมมันบ่
เออออมเซเฮ็ดแซนี่
อ๋อไม่ได้บ่แม่นหวายอันนี้โต
เออลูกโตกับอันนั้นกินจะเอาไปกินทุ่งอยุทุ่งนี่
เจ๊ใส่น้ำกันได้บ่
ไม่ใช่ลูก อันนี้ก็เฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องนะไปเอา คือโคมพี่น้องของ มันเลยคือโคมตำกุ้ง ตำกุ้ง โคตรเป็นตะเสียบเลยผักสลัด
กินกับส้มตำ
ขัวซีนพี่น้องขัวซีนบ้านเฮาใส่อันใส่เพีย
เนี่ยจอยเขาพูดนะไปด้วย
อันนี้ก็คืออ่อมขี้เหล็ก
เราจะใช้ซ่อมไหมล่ะ
อินพอร์ตมาแต่ลาวพี่น้องเอ้ย สาวลาวก็ยังมาเฮ็ดคือเก่าตามทำหน้าที่เนาะ ทำหน้าที่เป็นเอื้อย ซีมือไผก็บ่แซ่บซ้ำซีมือเอื้อยว่าซั่นนะ แต่สิแซ่บบ่แซ่บแหละลองชิมก่อน ของฝากมาแต่ลาวก็คือแกงแกงเห็ด ใส่หวายนี่มีไผอยากนำบ่คะแนนไผอยากก็มาเด้อพี่น้องเด้อ สาวคู่สีเจียวจีนายหรือว่าจีปูมนี่เอาไว้ให้น้องๆไว้จำยามมื้อเช้า มีแฮงเฮ็ดงานอาหารมาแต่บ้านเฮา นี่พี่น้องมาเด้อกินข้าวแซ่บๆอ่ะ
นี่ไง
อันไหน
หวายบ่เนาะ
ไอ้ผ้านี่เลยจะไปหาพวกนะ
อืม ส่งตรงจากนครพนม
มานั่ง
ปลาที่โจ
ตายแล้ว
อืม
บ่ไหวดอก
หน้าตาแต่ละคนพี่น้อง
นี่เหลือซื้อน้ำไปเสียดิ
เอาข่อยก็ถามอันน่ะเพิ่นว่าบ่ได้มามื้อนี้ถ้ามามื้อนี้ข่อยจะเขาสิฝากข่อยซื้ออยู่ซื้อแต่นครนายกแหม
กินเขา หล่อมวง แบบลาวๆเลย เสียดายแต่บ่มีกระตุกเนาะ
มันมาแต่จันทบุรีแหมเป็นทุเรียนจันทน์เฮาไปเลือกเอาเองพ่อเขาให้เฮาเลือกเอาเลย
ถ้ามีกระตุกเลยหัว ถ้ามีกระตุกนี่ก็เล่าคักๆเลยนี่
เขาเอามาเป็นคันรถเลย
แต่ว่าต้องมีหมูด้วยนะเวลากินอ่ะ
กินไปกินมาเกือบเกลี้ยงพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนเด้อเด้อ บ่คือได้ว่าจะไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานด้วยสิ อันเฮ็ดโฟเขา